สั้นไปเธออย่าทำยึกยักจะรักเธอบอกกันดังๆใจตรงนี้มีเพียงเธอบอกกันแน่เบอร์ฉันรักเธอเต็มที่ เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ถ้ามีเงินเต็มที่ถ้ามีเงินลองก็ทำไป พี่คนรักจริง กับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ ติว่าพี่จนจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเจอเอ้ยมันสะใจ ไม่น้อง กลับมาสิเธอ คนดี มารักพี่นี้ ต่อ พี่ยอมรับเอง
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวอีกหนึ่งครั้งนะตัวนี้เป็นตู้นะฮะบลูทูธนะฮะตู้บลูทูธทั้งสองรุ่นนะฮะที่เราจะจำหน่ายอยู่นะฮะตัวนี้ก็คืออ่าเป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับดอก หกจุดห้า นิ้ว สอง ดอกนะครับแล้วก็แหลม สอง ดอกนะครับสองรุ่นนี้นะแตกต่างกันอย่างไรนะแตกต่างคือตัวนี้นะครับไม่มีไมค์นะครับตัวนี้ก็ไว้ใช้เปิดเพลงได้หรือว่าจะใช้ mix มาต่อเข้า aux ได้นะครับส่วนตัวนี้มีไมค์ให้ในตัวพร้อมเอฟเฟกต์นะครับโปรแกรมเอฟเฟกต์อีก เก้าสิบเก้า โปรแกรมเลยทีเดียวนะครับสำหรับสองรุ่นนี้นะครับก็ รุ่นนี้เคยได้รีวิวไปแล้วนะในราคานะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ห้าพันเก้าร้อย รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับสำหรับตู้ใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว สอง ดอกนะครับแหลม สอง ดอกส่วนตัวนี้นะเพิ่มฟังก์ชันนะครับคือมีไมค์ในตัวนะสามารถเปิดคาราโอเกะใน YouTube ในโทรศัพท์ได้เลยแล้วก็ร้องในตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้มีเอฟเฟกต์โปรแกรมเอฟเฟกต์ Echo ให้อีก เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะตัวนี้ก็แพงขึ้นมาอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทก็จะเป็น หกพันเก้าร้อย อันนี้รวมส่งเก็บเงินปลายทางให้เรียบร้อยแล้วก็ดูแลรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ by แบรนด์สตอมซาวซิสเต็ม by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมครับตัวนี้นะฮะ โปรโมชั่นตัวนี้ หกพันเก้าร้อย นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับถึงหน้าบ้านพร้อมแถมไมค์สายให้อีกหนึ่งชุดนะฮะนี่ครับเดี๋ยวฟังเสียงฟังเสียงของไมโครโฟนแล้วกันเช็คหนึ่ง สองนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะหนึ่ง สองนะฮะอ่าในร้านหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้นะฮะสบายๆเลยนะฮะร้องเล่นทำเพลงกันได้เบสดี เอฟเฟกต์หวานนะฮะอันนี้เอฟเฟกต์เลยนะฮะไม่ใช่เอ็กโคนะฮะ โปรแกรมทั้งหมด สาม นี่ครับเลือกไปเถอะครับมีเป็นร้อยๆนะเราชอบโปรแกรมไหนนะฮะสะท้อนน้อยสะท้อนเยอะสะท้อนมากนะเราเลือกได้เลยก็มีทั้งสองฟังก์ชันให้ลูกค้าเลือกว่า อ่าอยากได้แบบมีไมค์หรือไม่มีไมค์บางคนถามมาอยากได้มีไมค์นี่ครับเราจัดให้แล้วนะครับในราคา นะฮะ หกพันเก้าร้อย นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมีไมค์นะครับงานเนียนนะครับหุ้มหนังหนังเราเลือกสีได้นะครับ สีน้ำตาลสีดำสีฟ้านะครับหรือว่าใครไม่มีสีที่ถูกใจบอกเรานะเดี๋ยวเรา สุ่มจัดไปให้สวยทุกลายนะครับตะ ตะแกรงผ้าพอดลมหลังนะฮะ พอร์ตลมหลังสวยๆเลย พอร์ตลมหลังแบบนี้นะครับ ในราคา หกพันเก้าร้อย เดี๋ยวเอากระติกมาดู เอากระติกมาเทียบนะครับ อันนี้คือกระติกใส่น้ำนะครับ มาตรฐานทั่วไปนะครับ ใบละร้อยเนี่ยครับ เกือบเท่ากระติกเลยนะครับ ไม่เล็กนะฮะ มองในรูปอาจจะเล็กนะครับ แต่ความจริงไม่เล็กเลยครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงตัว เดินไปเหรอ อ่า
ให้ลงคิดได้
ฟังตัว ห้าพันเก้าร้อย ก่อนเลย
คือตัวน้องให้ลงคำว่าอันนี้อยากเป็นตาคือตัวน้องให้
แบตนะครับ ถ้าเปิดธรรมดานะครับ หก ชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างต่ำ แต่ถ้าเปิดแบบอัดๆ ก็อาจจะไม่ถึง หก ชั่วโมง อาจจะ สาม หรือ สี่ ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็สัญญาณบลูทูธนะครับ รับได้ไกล สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะ สัญญาณบลูทูธนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรในที่โล่งนะครับ เราเดินลองไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามีเวลาเราจะเดินลองอีกรอบหนึ่งนะครับ
อายมาลา
อันนี้ตู้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ไม่มีบลูทูธ เออ ไม่ใช่มีบลูทูธ ไม่มีไมค์ครับ
ตามหยุด
เราเสียมที่ชาร์จ ที่ชาร์จไปให้เรียบร้อยนะครับ
ใจหล่นสะสายอายแว ผมเช็ดอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่เมื่อยามหลับตา เอิดว่าคนหลายใจใช่ไหมใช่ไหมพบไรก็วางตาเคยได้เห็น
นี่ก็บ้านสวนเรานะครับ
จัก
อ่ะเดี๋ยวมาฟังตู้นี้บ้าง
ให้รู้ความในโดยไม่ต้องรอ ว่ารักว่าชอบเธอมากแล้วนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอเข้ามาใกล้ๆ จะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอ
ก็ประมาณนี้ชอบตัวไหนก็สั่งรุ่นนั้นรับประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงแบตหรือว่าตัวบลูทูธเองนะครับ เรารับประกันดูแลให้ตลอดชีพนะครับ เรารับประกันตลอดชีพ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมนะ เสียค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าขนส่งอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังตัวนี้แล้วก็จะไปเดินดูระยะไกลของบลูทูธกัน แต่ขออนุญาตเป็นเพลงซาวนะครับ เพราะมันจะดังกว่านะครับ เออเอาเอาโทรศัพท์ไปด้วยนะ เอาโทรศัพท์ที่เปิดมาด้วยครับ อันนี้ก็ระยะสิบกว่าเมตรแล้วนะครับ รถก็จะเยอะนิดนึงนะครับบ้านเราอยู่ริมถนนเลย แม่เดินไปนู่นอะ เจอญาตินะ <laughs> อ่าระยะยี่สิบเมตรแล้วนะครับนี่นะครับ เป็นไงฮะเสียงไม่ตกนะฮะ ยี่สิบเมตรยังรับได้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้บ้างดีกว่า นี่ครับยังเปิดอยู่นะครับ สามารถรับได้ไกลนะครับยี่สิบเมตรนะฮะสบายๆเลย เราเดินหลบมาเลยครับให้พ้นต้นไม้ไปเลยครับ นี่ครับเดินห่างกันมากเลยนะครับตอนนี้ นี่ก็ประมาณสี่สิบเมตรแล้วนะครับเดินออกจากตัวบ้านมานะครับผม รถเยอะหน่อย นี่ครับ ยังดังอยู่เลยนะครับ นี่ครับนี่ก็ประมาณห้าสิบเมตรได้แล้วครับ สี่สิบห้าสิบเมตรได้ เพลงก็ยังดังอยู่นะครับ โอ้โหเป็นไงฮะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกด stop นะฮะ อันนี้ผมกด stop แล้วเห็นไหมเพลงก็หยุดอ่ะเดี๋ยวผมกดเล่นครับ แต่เนี่ยประมาณเนี้ยสี่สิบห้าสิบเมตรนะครับ สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรกำลังดีนะครับสามสิบเมตรยี่สิบเมตรนี่คือสบายเลยนะครับก็ ใครสนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะทาง Facebook แล้วก็ไลน์เบอร์โทรนะฮะสามารถไลน์ได้โทรได้นะครับแต่โทรไลน์ไม่ได้นะครับโทรเบอร์โทรมาเลยนะครับแล้วก็ไลน์เอาไว้สอบถามข้อมูล นะเบื้องต้นว่าเป็นแบบไหนนี่ครับบลูทูธเรา อัดแบบนี้นะครับ สามสี่ ชั่วโมงไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่อัดนะครับเปิดแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปก็ หกถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับผมเคยเล่นทั้งวันมาแล้วครับนั่งดื่มกับเพื่อนนะครับยันเช้าเลยนะครับก็ยังไม่หมดนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ สองรุ่นนะฮะ โอเคเพลงหมดพอดีนะครับก็ประมาณนี้ใครสนใจนะฮะรุ่นมีไมค์หรือรุ่นไม่มีไมค์ก็ทักมารุ่นมีไมค์แถมไมค์ให้ด้วยนะครับเพิ่มแค่พันเดียว นะครับได้ใช้ไมค์ด้วยแล้วก็ได้ไมค์ไปด้วยนะครับส่วนรุ่นไม่มีไมค์ก็มันสามารถเอา mix เข้ามาต่อเดี๋ยววันไหนว่างจะเอา mix มารีวิวให้ดูนะครับวันนี้ลาไปเท่านี้กับตู้บลูทูธนะครับ ห้าพันเก้าร้อย กับ หกพันเก้าร้อย นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ